รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยนะคะว่าได้ลงนามถึงเอกอัครราชทูตประจำประเทศต่างๆที่มีกลุ่มเคลื่อนไหวกระทำความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แต่ไม่สามารถละเมิดกฎหมายของแต่ละประเทศได้ค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่กระทรวงยุติธรรมพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะประธานคณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาคดีความมั่นคงในราชอาณาจักรหรือคดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เปิดเผยถึงความคืบหน้าการติดตามตัวผู้กระทำผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ว่า หลังจากคณะรัฐมนตรีมอบหมายให้ตนเองได้เป็นประธานคณะกรรมการดูแลเกี่ยวกับผู้ที่กระทำผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งเมื่อวานนี้ได้มีการลงนามไปถึงเอกอัครราชทูตประเทศนั้นๆประจำประเทศไทยจำนวน เจ็ด ประเทศมีประมาณ สิบเก้า รายที่มีการเคลื่อนไหวและกระทำผิดเพื่อแจ้งให้เอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยทั้ง เจ็ด ประเทศได้รับทราบ พลเอกไพบูลย์กล่าวว่าได้ส่งหนังสือเพื่อขอร้องให้เข้าใจถึงความรู้สึกของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศและในต่างประเทศควรเข้าใจประเทศไทยโดยเราไม่ได้ไปละเมิดอธิปไตยกฎหมายของประเทศนั้นๆแต่ความเป็นมหามิตรย่อมเข้าใจความรู้สึกกันว่าประเทศไทยอยู่ในความรู้สึกอะไรณขณะนี้ พร้อมบอกที่อยู่ตำแหน่งที่พักของผู้กระทำผิดในประเทศนั้นๆเรียบร้อย ถึงแม้ว่าประเทศนั้นๆไม่มีกฎหมายดูแลเรื่องพวกนี้แต่ก็ควรจะกำกับดูแลไม่ให้สิ่งเหล่านี้มากระทบจิตใจของคนไทยและไม่ควรเกิดขึ้น ตนจึงอยากใช้คำว่ามันมากเกินไปที่จะทนเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ พลเอกไพบูลย์ยังได้แจ้งพี่น้องประชาชนคนไทยไปแล้วว่า เราไม่สามารถไปละเมิดอธิปไตยเพราะไม่มีกฎหมายดูแลเรื่องนี้แต่เราควรพูดกันให้เข้าใจเรื่องดังกล่าว และผมทำมาโดยตลอดรวมทั้งได้ส่งหนังสือเป็นระยะผ่านกระทรวงการต่างประเทศโดยมีพันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นเลขานุการคณะกรรมการทำหน้าที่สรุปรวบรวมเอกสารจากหน่วยงานต่างๆเพื่อส่งให้เอกอัครราชทูตประจำประเทศนั้นๆเป็นระยะ และทำสุดความสามารถมาโดยตลอด